สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพลายทองเพชรค่ะ วันนี้พ่อบอยกับแม่ลำไยมาเยี่ยมบ้านพ่อไม้หัวใจศิลป์ค่ะวันนี้ โอ้วันนี้ช้างเยอะ บ้านพ่อไม้จ้าวันนี้ช้าง อ้าวช้างเล็กช้างตัวใหญ่ก็มีค่ะ นู่นจ้า ครอบครัวนี้ช้างเยอะจังเลย พ่อไม้หัวใจศิลป์ วันนี้พ่อไม้ไม่อยู่ค่ะ วันนี้พ่อไม้ไป หว่านปุ๋ยค่ะหว่านปุ๋ยใส่ เจ้าของยังไม่อยู่เลยค่ะ โอ้วันนี้สร้างหลายจ้าสร้างหลายตัวจ้ามันนี้ สร้างเต็มเลยจ้ามันนี้ พูนสร้างทั้งพุ่นก็มีจ้า เบิ่งจ้า เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งอัน บ้านพ่อเล่นก่อนจ้าอัน มาเบิ่งอัน เพิ่นปลูกผักจ้าผักสวนครัวเต็มเลยจ้าเบิ่งจ้าอุ้ยมีหลายลูกแห้งจ้ามื้อนี้ ของกินเต็มเลยจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ้านอันพ่อใหญ่ทองเงินก่อนจ้าพ่อใหญ่เล่นจ้า เดี๋ยวสิย่างไปจ้า วันนี้มีใครอยู่บ่น้อมื้อนี้โอ้มาพ้อพ่อบอยพอดีจ้า พ่อบอยกำลังอัน ย่างมาหาพ่อเล่นจ้า นี่จ้า
ครับวันนี้ก็จะพามาดูพ่อเรนนะครับโอ้
พ่อทองเงิน
ลุงเรน
ลุงเลนลุงเลน
พ่ อทองเงินนะครับ ไปดูกันเลยครับ
ครับผมครับผม เดี๋ยวจะไปไหนเดี๋ยว โอ้ยอยากไปโชว์
ครับอยากไปโชว์หรือเปล่าครับนี่
อยากจะโชว์แล้ว
สวัสดีครับลุงเรนครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม
นี่ก็อยู่กับช่องลุงเรนนะครับ
ไปยังไงครับผมไปไงมาไงครับผม
ก็มาเยี่ยมมาเยียนนี่แหละครับ
ครับผม
ก็มาดูว่า ช่องทองเงินเนี่ยเขาทำอะไรกันทุกวันนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับผมนี่คือ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้ก็เก็บอื้อเสร็จแล้วครับผม เก็บอื้อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยครับครับ
ช่องอะไรนะครับ ช่องอะไรครับ
ช่องพลายทองเงินนะครับผม
นี่ทองเงินนะครับทองเงิน
ครับผม สวัสดีครับ FC หน่อยสวัสดีครับหน่อยเสียงด้วย เสียงหน่อยเสียงหน่อย
อ๋อ
ขอเสียงหน่อยโอ้
อ้าว
โอ้
โห
อ้าว
ครับผม
เสียงได้ครับผม
ออกเสียงได้
ครับผม
ครับผม ปลูกหญ้าเสร็จยังครับ
ปลูกหญ้าครับเสร็จแล้วครับผม
มีการ
อ้าว
โอ้โหหิวกินหญ้าเลยผมเอาหญ้าให้เขากินหน่อย
หญ้า ครับผม
มีกินหญ้าแล้วค่ะพ่อใหญ่ทองเงินค่ะ
เขาจะกินหญ้าจะมีร้องอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม ถ้าเห็นผมเดินมานี่เขาจะมองตามเลยครับดู
มองตามครับหิวเยอะหิวนะครับ ก็จะหิว
เขารู้ครับเวลาเราให้เขากินเขามองตามมาเลยนะครับ รู้มากเลย ถ้าเดินออกจากบ้านมาหันหน้ามาที่รู้เลยครับ
นี่คือ
ต้องได้ของกิน
ลุงเลนนะครับนี่เจ้าของทองเงินนะครับ
ได้หน่อยเลยเดี๋ยวหน่อย
เขาจะรู้นะครับ
นี่ครับ
ตกมันยังครับปีนี้ตกมันยังครับ
ทีนี้ตกแล้วครับ แต่จะถึงรอบก็ประมาณปีหน้าครับ
โอ้ปีหน้าใช่ไหมครับ
ประมาณเดือนกุมภามีนาช่วงนั้นครับ
กุมภามีนาครับผม
ครับผม
โอ้ช่วงนี้เป็นเวลา ตกมันของเขา
ครับผม ประมาณปี64ครับ
ปี64นะครับ
แต่ปีนี้ตกผ่านมาแล้วครับผม
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
ครับ
แห่งานนะไหมทุกวันนี้ครับผม
ก็ แห่อยู่ครับถ้ามีคนจ้างครับผม แต่ช่วงนี้ไม่มีคนจ้างนะครับเข้าพรรษาครับ
เขาเข้าพรรษานะครับ
ตอนนี้กำลังหาเจ้าภาพอยู่ครับผม
ครับผม
หาเจ้าภาพเลยครับผม
ครับ FC ท่านใดเจ้าภาพ ท่านใดสนใจพายทองเงินไปแห่งานนะครับติดต่อได้ที่ช่อง
พายทางเงินนะครับ
พายทองเงินนะครับ
ครับผม
ครับผมก็อย่าลืมมานะครับ
ครับมาแวะมาเยี่ยมมาชมกันเล่นกันได้นะครับผม
มาแวะมาเยี่ยมนะครับ ครับดูครับช้างเผือกนะครับนี่ตำราช้างเผือกนะครับ ครับผมสวยมากเลยครับจะเป็นสีอะไรครับ
หม้อใหม่ครับหม้อใหม่
สีหม้อใหม่นะครับ
ครับผม
หม้อใหม่แล้วก็ หน้าใหญ่นะครับ
ครับหน้าใหญ่
ใบหูใหญ่นะครับ
ครับผม
ครับผมดูนะครับ ดูสง่างามนะครับ งาก็ใหญ่นะครับ งายาวประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
ประมาณ 80 กว่าเซนแล้วครับผม
ครับ80 เซนนะครับผม
80 กว่าแล้วครับไปวัดดูก็นานหลายเดือนแล้ว
ครับ ช้างเชือกนี้ เชื่องมากนะครับแห่งานทั่วราชอาณาจักรนะครับ
ครับผม ครับ รับหน่วยงานธุระจากครับผม
ครับผม
ถ้ามีคนจ้างครับผม
ถ้ามีคนจ้างก็ติดต่อมาได้นะครับ
ถ้าไม่มีคนจ้างก็จะกินหญ้าอยู่อย่างนี้แหละครับ กินหญ้าครับผม
<laughs> เจ้าของก็อารมณ์ดีนะครับเจ้าของเนี่ย
ครับผมอารมณ์ดีครับเห็นหน้าตา อย่างนี้ไม่ ใจร้ายครับใจดีครับผม
ครับ ครับ เป็นคนอารมณ์ดีนะครับอัธยาศัยดี
ครับ ครับผม
ก็ มีกินแต่หญ้าใช่ไหมครับมีสับปะรดสับเปลี่ยนไหมครับ
ก็มีบ้างครับผม
ไหนครับมาดูสับปะรดนะครับโอ้ก็จะหมดแล้วครับนี่
นะครับ ครับไล่หมดแล้วครับเป็นของ FC ท่าน
ของ FC ส่งมาให้บอกครับ
ครับผมครับ
โอ้ครับก็จะหมดแล้วครับนี่ครับกล่องสับปะรดนะครับท้ายรถครับผม ครับผมมี FC ใจดีนะครับ
ครับผม
ที่ช่วยอนุเคราะห์สับปะรดมาให้
ครับ
พายทองเงินนะครับ
ครับผม
นี่ทองเงินก็ไอ้ผมดูใกล้ๆได้ไหมครับว่า
มาเลยครับดูใกล้ๆเลยครับผม
ครับเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ
ครับมาจับตัวเป็นเลยครับผมไม่ต้องกลัวครับใจดีครับ
ครับผม ครับผม
นี่ครับ
จะมาดูใกล้ๆนะครับ
ครับผม ถ่ายให้ดูรอบ
ครับผม
ทั่วตัวเลยก็ได้ครับผม
นี่ครับ
ครับผมมาดูใกล้ๆเลยครับ
ครับผมเข้าตำราช้างเผือกนะครับ
ครับมาชมความหล่อครับผมของพ่อใหญ่ของเราครับ
ครับผม นี่คือสีหม้อไหม้ใช่ไหมครับนี่
สีม่วงใหม่ครับใหม่
สีหม้อใหม่ใช่ไหมครับ
ใหม่ครับไม่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไหม้นะครับสีหม้อใหม่ขอโทษนะครับ
ครับผม ครับผม
FC ครับผมนี่สีหัวใหม่ครับโอ้จะ
ครับดูอ้อมเลยก็ได้ครับพาเดี๋ยวพาเดินดูอ้อม
เป็นส
ตัวเลยครับ
ีออกชมพูชมพูนะครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
ถ้าโดนแดดนี่สีสวยมากครับ
ครับโอ้ถ้าโดนแดดสีสวย
ครับผม
ครับผม ช้างเข้าตำราเลยนะครับนี่
นะครับ
ครับผมดูนะครับ ดูท้ายนะครับ
ขายดูครับโอ้สีสวยเลย
สีสวยนะครับ
ถ้าโดนแดดนะครับ
โดนแสงแดดนะครับ ก็ดูครับท่านผู้ชมนะครับ
สีจะออกชมพูเลยนะ
ครับสีออกชมพู
ครับผม
อ้วนนะครับอ้วนใหญ่นะครับ ไม่ผอมนะครับหนาตึ๊บ
หนาตึ๊บเลยครับผม
ครับดูหางนะครับ
กินนมดีครับเลี้ยงดีครับ
ดูหางก็จะมีสี
สี
งอกใช่ไหมครับเอาดูใกล้เลยครับโอ้ครับผม
งกนะครับผม นี่ครับ สมกันครับอ๋อ
ผสมกันผสมกันเอาครับผมก็จะหัวหางนะครับ
ครับสมกัน ครับผม
ผสมกันนะครับ มาดูฝั่งนี้นะได้ไหมครับ
ด้วยผมครับผม ดูครับ ดูได้ทั้งตัวครับผม
ครับผม โอ้ นี่ครับจะเป็นสีสวยมากเลยครับนี่ จะเป็นสีออกชมพูชมพูนะครับ ใช่ไหม
ครับผม
โอ
ถ้าดูดน้ำนี่ก็สีจะสวยครับดูดน้ำ
้ โอ้ดูครับดูแสงนะครับ โอ้เข้าตำรามากเลยครับ ครับผมดูเล็บครับเล็บจะขาวนะครับ
ครับเรียกว่าขาวเหมือนกัน
ครับมาดูเล็บนะครับ นี่ครับเล็บ จะขาวนะครับ
ถูกใจครับถูกใจ
ตกใจ <laughs> ดูเล็บขาวนะครับ
โอ้โห
ครับผม
ไม่ธรรมดาครับควานช้างทุกวันนี้ครับโอ้โหถือไม้กันสั่นกันทุกคนนะครับผม
<laughs> ทุกวันนี้ก็ถือนะครับ
ครับผมถือกันทุกคนนะครับ
เออะ เออะก็จะถืออย่างเดียวเลยครับทุกวันนี้ไม่
ครับถือกันไม่ว่าควานหญิงควานผู้ชายครับถือไม้กันสั่นกันทุกคนเลยครับ
ก็ช่วยกันทำมาหากินเลยครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
โอ้ ส่วนนี้ก็ต้องมีนะครับ
ก็ดีครับดีครับผมว่าดีครับผม
ครับดีไหมครับ
ดีครับผม
โอ
จะได้ทำคนรู้จักด้วยครับผม
้ ครับได้ทำให้รู้จักก็
ครับผม
เราจะได้เข้าใจควานช้างนะครับวิธีเลี้ยงช้าง
ครับควานช้างว่าอยู่กินยังไงครับผม
ครับผม
วันต่อวันวันหนึ่งวันหนึ่งก็ทำอะไรมั่งครับผมจะได้รู้กิจกรรมของควานช้างครับผมทุกคนว่า
ครับผม โอ้
เขาทำอะไรมั่งครับผม
ครับผม
ครับ
อันนี้ก็เป็นความรู้นะครับ
ครับ
เพราะปกติแต่ก่อนไม่
มี YouTube
ได้ออกลูกโซเชียลใช่ไหมครับ
ไม่เชื่อก็ไม่มีใครรู้นะครับผม
ไม่มีใครรู้นะครับ
ก็จะรู้แต่แถวควานช้างกับคนแถวบ้านเราครับ
คนแถวบ้านเรานะครับอันนี้
อันนี้ก็จะรู้จัก กันทั่วโลกนะครับผม
ดังกันไปทั่วโลกแล้วครับ
ครับผมว่าคนก็ดูชมทั่วโลกครับผม
ครับนี่แหละวิถีคนเลี้ยงช้างใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
ก็ถือว่าครอบครัวคนเลี้ยงช้าง ครับผม
ครับผม ก็เป็นความผูกพันกันนะครับผม
ความผูกพันนะครับ นี่ครับผม
กับคนกับช้างครับผมรัก
คนช้างนะครับ
กันเหมือนคนในครอบครัวนะครับผมเหมือน ก็เหมือนคนครับ
ก็เหมือนคนนะครับ
เหมือนคนหนึ่งชีวิตนะครับผมรักกันนะครับ
ครับผมครับผมโอ้
ครับ ผูกพันกันนะครับ
ก็ความผูกพันนะครับผม
ถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยมาก็ต้องดูแลเขาอย่างดีครับผม
ดูแลรักษาเขาใช่ไหมครับ ครับผม
ครับเหมือนคนในครอบครัวนะครับ
ก็ ครับผม
ครับ
ก็ถือว่า พลายทองเงินนี่ครับ ผมสวยมากนะครับ เป็นช้างที่สวยมาก มีอำนาจบารมีมากนะครับ
ครับ
ก็ควานก็นิสัยดีด้วยครับ อัธยาศัยดี
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับ ครับผม เอ้า ช่วยฝากช่องให้หน่อยนะครับ
อ๋อก็ อย่าลืมฝากในช่องพลายเทือนของเราด้วยนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ
นี่
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม
ครับผม ครับผมแล้วก็ฝากช่อง
ช่องอะไรช่องทองเพชรด้วยนะครับผม
ครับผมครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีคร
ครับ คัรับผม
บ